สวัสดีค่ะ พบกับโบและช่อง Kumuang Property ค่ะ วันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่โซนอำเภอหางดงค่ะ ซึ่งบ้านที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมในวันนี้นะคะ เขาเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นเลยค่ะ ตกแต่งสวยงามมากๆเลย แล้วก็ฟังก์ชันของตัวบ้านมีถึง ห้า ห้องนอนด้วยค่ะ แถมยังไม่พอค่ะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ ให้ความเป็นส่วนตัวสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของทำเลก็ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งในโซนอำเภอหางดงนะคะ ใกล้กับกาดฝรั่งด้วยค่ะ แล้วก็ราคานะคะบ้านหลังนี้นะคะ ที่จะพาไปรับชมอยู่ที่ แปดล้านเก้าแสนบาทค่ะ ตัวฟังก์ชันตัวบ้านนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของทางหน้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวบ้านนะคะเขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงด้านนี้ค่ะก็จะเป็นทางเข้าประตูเล็กนะคะคุณผู้ชม ด้านหน้านี้ก็มี ring bell นะคะ แล้วก็มี mailbox ให้อยู่ทางด้านนี้ ส่วนบ้านเลขที่ค่ะ สี่สิบสี่ทับห้า ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เดินมาทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นทางเข้าหลักนะคะ ซึ่งตัวกำแพงนะคะของตัวบ้านก็จะสูงที่ สอง เมตร แล้วเขาก็จะตกแต่งด้วยตะแกรงเหล็กนะคะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูแบบเหมือนออกแนวสไตล์ modern loft ซึ่งดีไซน์ของบ้านนะคะเขาจะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นสวยงามเลยค่ะ สีนะคะก็จะเป็นโทนสีขาวควันบุหรี่นะคะ ผสมผสานกับสีดำแล้วก็จะตรง facade ด้านหน้านี้ค่ะเขาก็จะตกแต่งด้วยตัวอลูมิเนียมลายไม้นะคะ ซึ่งก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูมีมิติแล้วก็คนในบ้านนะคะ ก็จะทำให้เหมือนแบบดูมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วยค่ะ เดินเข้ามาทางด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของที่ดินของตัวบ้านค่ะเขาจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันมีทั้งหมด ห้า ห้องนอนค่ะ สาม ห้องน้ำด้วยกัน แล้วก็ด้านนอกนี้นะคะเขาก็จะมีห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ตรงโรงจอดรถ มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ แล้วก็ถนนของโครงการค่ะ เขากว้างอยู่ที่ หก เมตรเลยค่ะ ซึ่งรถสวนกันได้สบายๆเลย ถัดเข้ามาค่ะในส่วนของทางประตูทางเข้านะคะ ตรงโรงจอดรถก็จะเป็นประตูนะคะ เป็นโครงเหล็กค่ะอรุณ เอ่อ เป็นโครงเหล็กเสริมเหล็กนะคะ ซึ่งเราก็ติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัติไว้ให้ แล้วก็โซนจอดรถค่ะ โรงจอดรถตรงนี้สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันนะคะ รถคันใหญ่นี่ได้สบายๆเลย พื้นของเขาค่ะจะทำด้วยวัสดุเป็นพื้นทรายล้างนะคะ คุณผู้ชม ส่วนโรงจอดรถนะคะ ตัวหลังคาเขาก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีทค่ะ โครงเสริมเหล็กค่ะ มุมของสระว่ายน้ำนะคะ ก็มีพื้นที่ให้เรานะคะ สามารถที่จะรับแดดรับลมค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีตัวโต๊ะไม้หินอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีตัวเซตโซฟาเก้าอี้หวายนะคะ ให้เราได้นั่งเล่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของทางด้านในบ้านกันค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็น step slope ลงนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ค่ะทางเจ้าของเขาก็มีตัวแบ่งโซนกั้นเมื่อเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยท่านมีน้องหมานะคะ ก็จะกั้นไว้ไม่ให้น้องออกไปตรงสระนะคะ แล้วก็ทางเข้าบ้านค่ะ ก็เป็นทางเข้าทางด้านนี้นะคะ ก็จะมี step หนึ่งขั้นค่ะ เข้าไปยังตัวบ้าน เราเข้ามาแล้วนะคะ พื้นที่แรกที่เราจะเจอนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนรับประทานอาหารค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพื้นด้านล่างนะคะ พื้นกระเบื้องของเขาก็จะเป็นพื้นกระเบื้องลายไม้ค่ะ การตกแต่งของเขาจากพื้นนะคะ ไปจนถึงฝ้าเพดานค่ะ จะสูงอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรค่ะคุณผู้ชม แล้วก็โซนนี้นะคะ โซนโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยรองรับได้ถึง หก ท่านสบายๆเลย โซนรับประทานอาหารตรงนี้นะคะ เวลาเรารับประทานอาหารเราก็จะได้วิวสระว่ายน้ำด้วยค่ะคุณผู้ชมที่อยู่ด้านข้างนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ยังมีกระจกนะคะ เปิดสไลด์ออกไปเนี่ยค่ะ เดินออกไปตรงสระว่ายน้ำได้ ตัวบ้านนะคะ ทางผนังด้านนี้เนี่ยเขาก็จะตกแต่งด้วยกระจกเป็นสีดำนะคะ ก็จะทำให้เหมือน soft ลงเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะไม่จ้ามากแล้วก็จะไม่ร้อนนะคะคุณผู้ชม เดินเข้ามาทางด้านนี้ค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน ห้องครัวค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็น island สำหรับไว้ตักเตรียมอาหารนะคะ ตัว top ของเขาก็จะเป็น top หินแกรนิตสีดำค่ะ ก็จะมีตัว sink ล้างจานค่ะ ให้ถึงสองหลุมด้วยกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวลิ้นชักนะคะ ก็จะ built-in นะคะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ซึ่งตัว top ก็เป็น top หินแกรนิตสีดำเช่นกัน built-in ไว้ให้ครบพร้อมเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนด้วยค่ะ ก็บิวใส่ไว้ให้เต็มเลยนะคะชัวชั้นลอย แล้วก็มี hood ดูดควันค่ะ เตาแก๊สไฟฟ้าสามหัวนะคะ คุณผู้ชม ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นตู้ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็คุณผู้หญิงที่ชอบทำ ขนมนะคะ ก็จะ มีตู้อบไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีตู้เย็นนะคะ สองประตูค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะยังอยู่ในสภาพค่อนข้างใหม่อยู่ที่คุณผู้ชมเห็นตอนเวลาที่โบพาเข้ามาเนี่ยอาจจะมีรอย mark ไว้เนี่ยก็คือตัวกำแพงเนี่ยนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมีช่างเขามาเก็บงานให้ตรงกำแพงที่มีรอยร้าวนะคะ ถัดเข้ามาค่ะทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโซน living area ซึ่งทางเจ้าของนะคะ ท่านก็แบ่งโซนนะคะ โดยที่แบบก่อผนังกั้นทึบไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็แบ่งโซนเป็นโซนห้องรับแขกหรือห้องอาจจะเป็นแบบเหมือนเราใช้เวลาดูหนังดูซีรีส์กับครอบครัว มีเซตโซฟานะคะรองรับได้ถึง ห้า ท่านเลยค่ะ แล้วก็ตัวด้านนี้ค่ะผนังตรงนี้ก็ติดตั้งนะคะ ทีวีจอใหญ่ประมาณ แปดสิบ นิ้วได้เลยค่ะคุณผู้ชม built-in นะคะ ตรงชั้นวางของตรงลิ้นชักนี่ก็เก็บของได้ค่ะ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะของ Haier ไว้ให้ด้วยค่ะ ถัดเข้ามาตรงด้านนี้นะคะ อีกมุมหนึ่งค่ะ ตรงห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของสำหรับห้องเก็บของที่อยู่ใต้ห้องบันได แล้วก็จะมีโซนเครื่องตู้ไฟอยู่ห้องนี้ด้วยค่ะ ค่ะเดินเข้ามาทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำของโซนห้องรับแขกนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะพอสมควรนะคะ ติดตั้งนะคะอ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์ไว้ให้ครบ แล้วก็แบ่งกั้นนะคะ ด้วยกระจก temper นะคะ กั้นไว้ให้ค่ะโซนอาบน้ำก็จะมีทั้งระบบ shower rain แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำไว้ให้ค่ะ เดินออกมานะคะ การตกแต่งของตัวบ้านตรงนี้ก็ยังมีโซน built-in นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเก็บของหรือเก็บผ้าขนหนูอะไรไว้ในโซนนี้นะคะ ก็จะมีกระจกเงาไว้ให้เราเช็คความสวยงามนะคะ ก่อนออกจากบ้านด้วยค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะก็ยังมีห้องนอนที่อยู่ด้านล่าง คุณผู้ชมจะสามารถดัดแปลงเป็นออฟฟิศหรือห้องทำงานก็ได้ แต่อันนี้ไว้เป็นรองรับแขกนะคะ จะมีเซตเตียงสามฟุตนะคะ มีโต๊ะหัวเตียงให้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ built-in ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้ครบพร้อม แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้เขาก็จะแชร์ร่วมกันกับห้องนี้นะคะ ห้องรับแขกตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนด้านนี้เนี่ยก็เพื่อสำหรับว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถที่จะ built-in เป็นตู้ใส่รองเท้าขนาดใหญ่ได้อีกนะคะ เรา built-in เพิ่มเติมนะคะ ได้อีกค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องซักล้างแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นห้องครัวทำห้องครัวหนักๆก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะทำกับข้าวอาหารไทยหรือที่มีกลิ่นแรงๆห้องนี้ได้ค่ะ ตัวชั้นลอยของเขาก็ built-in ไว้ให้ครบพร้อม แล้วก็มีอ่างล้างจานนะคะ ซิงค์ล้างจานให้ค่ะ แล้วก็มีตัวเครื่องซักผ้านะคะของ แอล จี ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีตัวตู้อบด้วยนะคะ เป็นเครื่องอบผ้าค่ะของ Beko นะคะ แล้วก็เดินทางมาทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ออกไปยังประตูด้านหลังค่ะ แล้วก็ผลักออกไป ประตูด้านหลังตรงนี้นะคะ ซึ่งด้านหลังตรงนี้ค่ะก็จะมีพื้นที่นะคะ ห่างจากตัวกำแพงก็ประมาณเกือบเมตรค่ะคุณผู้ชม ค่ะเราออกจากห้องครัวตรงนี้นะคะ ก็จะมามีโซนที่ออกไปยังด้านนอกนะคะ ซึ่งตรงโซนด้านนี้ค่ะ ก็จะมีประตูนะคะ มีทางออกทางหน้าบ้านอีกด้วยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะดัดแปลงเป็นพื้นที่ที่จะทำเหมือนคล้ายๆปลูกต้นไม้นะคะ หรือจะทำเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆเป็นโซนนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทางสำหรับทางเข้าของทางเดินค่ะ อย่างตรงนี้ค่ะ ทางเจ้าของท่านก็แบบเหมือนปลูกต้นไม้ไว้เป็นโซนปลูกต้นไม้ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเหมือนดัดแปลงเอาโต๊ะเก้าอี้นะคะ เป็นโต๊ะวางแบบกาแฟตรงนี้ก็ยังได้อีกค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของชั้นสองกันค่ะ ซึ่งตัวโครงสร้างของบันไดนะคะเขาก็จะทำด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ แล้วก็ตรง top ของเขาเนี่ยก็จะปูด้วยพื้นกระเบื้องลายไม้ค่ะคุณผู้ชมที่ดูเหมือนเสมือนแบบเวลาเราเหยียบเนี่ยเหมือนเหมือนไม้จริงเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะขึ้นมาในส่วนของชั้นสองแล้วนะคะ ตัวฟังก์ชันของชั้นสองค่ะเขาก็จะมีสี่ห้องนอนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มในส่วนของด้านซ้ายนี้กันก่อนค่ะ ซึ่งจะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชม เข้ามาในโซนห้อง Master Bedroom แล้วนะคะ ซึ่งสิ่งแรกที่จะพบก็จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้าค่ะ ซึ่งตู้เสื้อผ้านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่เสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะเลย หรือคุณผู้ชมที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนะคะ เราสามารถที่จะ built-in ตู้เสื้อผ้าด้านนี้ไว้เพิ่มเติมอีกค่ะ แล้วด้านนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ ที่เป็นหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีช่องแสงให้เข้ามายังตัวห้องนอนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ ถัดเข้ามาค่ะก็จะเป็นโซนเตียงนอนค่ะ ซึ่งเตียงนอนที่เซตไว้ให้นะคะ จะเป็นเตียงนอน หก ฟุตเลยค่ะ มีโต๊ะข้างเตียงให้สองฝั่งค่ะ ด้านบนค่ะ ก็ built-in นะคะ ตู้เก็บของไว้ให้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศของ Haier ไว้ให้นะคะ ด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างนะคะ ให้ช่องแสงเข้ามาถึงตัวห้องค่อนข้างดีเลย ถัดเข้ามาตรงผนังตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นติดตั้งนะคะทีวี ห้าสิบ นิ้วขนาดใหญ่ พร้อมกับตัวลิ้นชักติด built-in ไว้ให้เก็บของค่อนข้างได้เยอะเลย ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ Master Bedroom เขาก็จะพิเศษหน่อยค่ะ ก็จะมีโซนอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ นี่ค่ะ สุขภัณฑ์ของที่นี่ก็ครบครันนะคะ มีทั้งอ่างล้างหน้าค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์โถสุขภัณฑ์ให้ แล้วก็แบ่งโซนนะคะ อาบน้ำก็จะมีกรอบผนังกั้นไว้ให้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้ง shower rain แล้วก็ ฝักบัวอาบน้ำไว้ให้ค่ะ ออกจากห้อง Master Bedroom นะคะ ด้านซ้ายนี้ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะก็จะเตรียมเป็นแบบเป็นห้องนอนขนาดเล็กนะคะ ซึ่งก็จะเตรียมเซตนะคะ เตียงนอน สาม ฟุตไว้ให้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ หรือคุณผู้ชมอยากจะดัดแปลงเป็นห้องอเนกประสงค์อย่างอื่นก็ได้ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ เดินเข้ามาค่ะ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนอยู่ด้านขวาตรงนี้ค่ะ ห้องนี้ก็จะมีขนาดกว้างหน่อย ขนาดของเขาจะอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีตัวเตียงนอนนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาวางเพิ่มเติมได้ แล้วก็ที่มีให้ตรงนี้ก็จะมีเครื่องปรับอากาศนะคะ ทีวีติดตั้งไว้ให้ ห้องนี้เขาก็จะมีตัวระเบียงนะคะ ที่จะเห็นสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็จะมีตัวเซตนะคะ เก้าอี้วางไว้ให้เวลาเอาไว้จิบกาแฟชมวิวยามเช้าค่ะ ค่ะออกจากห้องนอนนี้แล้วนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้เขาก็จะแชร์ร่วมกันค่ะ สุขภัณฑ์ก็ติดตั้งไว้ให้ครบหมดนะคะ แล้วก็มีที่กั้นอาบน้ำไว้ให้ ก็จะทำด้วยกระจก temper นะคะ มีทั้ง shower rain ค่ะ แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำติดตั้งไว้ให้เลยค่ะ และห้องนอนสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะคะ เขาก็จะอยู่ทางหน้าบ้านเลยค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จัดเซตเตียงนอนเนี่ยเป็นเซตห้าฟุตนะคะ ซ้ายขวาก็จะมีโต๊ะข้างเตียงให้ ส่วนด้านบนก็ built-in ใส่ของได้เพิ่มเติม ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ ไว้ให้ครบพร้อมค่ะ แล้วก็ผนังด้านนี้ค่ะ ก็จะมีโต๊ะวางทีวีนะคะ พร้อมกับทีวีเนี่ยสี่สิบ นิ้วไว้ให้ค่ะ ห้องนี้ค่ะเขาก็จะมีวิวนะคะ เห็นวิวสีเขียวหน้าบ้านค่ะ แล้วก็จะมีตัวระเบียงนะคะ ให้เราได้ออกไปชมบรรยากาศด้านหน้าบ้านนะคะ มีโต๊ะเก้าอี้สนามวางไว้ให้ค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้นะคะในในในโครงการเนี่ยก็คือจะมีแค่หกหลังเท่านั้นค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้จะอยู่ที่หลังที่สี่นะคะ และพื้นที่ที่ติดอยู่กับสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ตรงด้านนี้ค่ะทางเจ้าของท่านก็ทำเป็นในส่วนของห้องยิมนะคะ ซึ่งก็จะเป็นห้องออกกำลังกายห้องทำโยคะ หรือคุณผู้ชมนะคะ อยากจะทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนก็ได้ค่ะ เพราะว่าในโซนห้องนี้นะคะเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้นะคะเขาก็จะมีขนาดอยู่ที่อยู่ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ พื้นของเขานะคะก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยางค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็จะมีความแบบเหมือน soft นะคะ เวลาเราเหยียบลงค่ะ แล้วก็ซ้ายมือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของห้องเครื่องนะคะ จะเป็นห้องเครื่องที่แบบเกี่ยวกับระบบสระว่ายน้ำอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ อย่างที่โบแจ้งนะคะ ห้องนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะดัดแปลงเป็นห้องนอนก็ยังได้เลยค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะเขาก็จะติดตั้งนะคะ เครื่องปรับอากาศไว้ให้ครบพร้อมเลย แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอยู่ด้านนี้ด้วยค่ะ ก็จะมีทั้งสุขภัณฑ์นะคะ ครบครันเลย แล้วก็มี shower box นะคะ ติดตั้งไว้ให้ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นในส่วนของบ้านหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวโบสรุปรวมให้อีกหนึ่งรอบนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะเขาตั้งอยู่เขตตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งการเดินทางจากสนามบินค่ะ ใช้ระยะเวลา ยี่สิบห้า นาที สิบ กว่ากิโล และบ้านหลังนี้ค่ะที่ดินเขาอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านหลังหลักนี้นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร ซึ่งบ้านหลังนี้จะมี ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ และก็จะมีห้องอเนกประสงค์นะคะ ที่ติดอยู่กับสระว่ายน้ำด้วย มีห้องน้ำในตัวค่ะ ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ รวมทั้งเฟอร์นิเจอร์ด้วย ราคาบ้านหลังนี้อยู่ที่ แปดล้านเก้าแสน บาทค่ะ หากคุณผู้ชมค่ะสนใจที่จะนัดชมบ้านหลังนี้นะคะ โทรหาโบโดยตรงได้เลย หรือ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ at sign Kumuang Properties นะคะ วันนี้นะคะก็ฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โบและทีมงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ